สวัสดีครับคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง TheTooK TOYOTA ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็พอดีมาตรวจรถของคุณลูกค้าที่ทางโชว์รูมจัดสรรมาให้นะครับ ก็คือเจ้า Fortuner Commander นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาตรวจรายละเอียดนะครับ การทำงานของรถไฟหน้าไฟเลี้ยว ระบบไฟต่างๆ ติดตั้งเรียบร้อยดีไหม แล้วก็เช็คในเรื่องของตัวเพลทหน้ารถนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ล็อตผลิตเมษปี ยี่สิบสอง ก็คือเดือนพฤษภาปี ยี่สิบสอง นะครับ อ่า โอเค สเปค ใช้ได้สีขาว มุกหลังคาดำนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นรถของอ่าคุณลูกค้าจากช่อง YouTube นะครับ ของคุณแจ็คนะ ที่สั่งจองมานะครับผม ก็มาตรวจความเรียบร้อยก่อนที่จะทำการสั่งติดตั้งอุปกรณ์ครับผม ก็มาตรวจความเรียบร้อยของรถยนต์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกอะไรทุกอย่างติด การทำงานฝาท้ายไฟฟ้า โอเค ตัดหมอก ไฟตัดหมอกหลัง โอเค ทำงานเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ประจำตัวรถ อ่า แม่แรง ชุดเครื่องมืออยู่ครบนะครับ โอเค โดยภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ รถมาเร็วดี ลูกค้าจองไปได้แป๊บเดียวเองครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ก็ประมาณ สามถึงห้า วันก็รู้ผลเลย แล้วก็ประจวบเหมาะมีรถคิวว่างมาลงพอดีนะครับ เราก็จัดสรรให้กับลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในส่วนของตัว Fortuner นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของเซลตุ๊กนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะไปไวๆกันนิดนึงนะครับ ไอตัว Commander เนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวแล้วก็สามารถไปชมคลิปรีวิวสเปครถรายละเอียดของตัวรถได้ในช่องของเซลตุ๊กนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเซลตุ๊กก็ไปทำการสั่งแต่งสั่งติดตั้งอุปกรณ์ให้กับรถของคุณลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมกันอีกทีหลังจากรถติดตั้งเสร็จแล้วนะครับว่ารถคันนี้นะครับของคุณแจ็คจากช่อง YouTube ผมนี่เองนะฮะ แต่งไปแล้วจะหล่อเหลาขนาดไหนอุปกรณ์อะไรบ้างที่ผมจะเสริมไปให้กับรถของคุณลูกค้าคันนี้นะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ยังไงขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ